สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พีใช้งานกับแท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้ แล้วก็รองรับคลื่น สี่จี กับเจ้าตัว Chuwi Hi สิบ X Pro ตัวนี้กับแท็บเล็ตงบที่พีทำการซื้อมา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทผมตัวนี้ พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นของ Chuwi ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม ซึ่งบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอม แล้วก็สเปคไม่ตรงตามที่เราสั่งผมตัวนี้ ซึ่งพีก็สั่งซื้อตามแบบที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ ลองเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้นะครับผมบางทีโปรโมชั่นอาจจะมีขึ้นมีลงของราคานะครับผม วันนี้พี่จะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พี่พบเจอใช้งานตัวนี้มาจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องของ body ครับ body ในการดีไซน์ของเจ้าตัว Chuwi ตัวนี้ออกแบบในการดีไซน์มีความสวยงาม และมีความแข็งแรงของ body จริงครับตัวนี้นะครับลำโพงให้เป็นลำโพงสองตัวผมซึ่งลำโพงจะอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ครับมีรูหูฟัง สามจุดห้า ด้วยพอร์ต Type C ผมในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอกับแบตให้มาถือว่าอึดนะผมตัวนี้ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับกล้องผมกล้องหลังให้มาสับพีในการถ่ายรูปก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี ด้วย ซึ่งพีรู้สึกว่าเฮ้ยไฟแฟลช แอล อี ดี ให้เรามาถือว่าใส่ใจจริงนะผมตัวนี้นะนี่ครับผมเก็บ detail ของกล้องหลังมาได้อย่างลงตัวมากกับกล้องตัวนี้ให้มากล้องหลังคือ แปด ล้าน กล้องหน้าให้มาคือ ห้า ล้านนะครับผมตัวนี้มีปุ่มครับผมปุ่ม power นี่ครับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็มีครับผมช่องใส่ซิมนะครับผมบริเวณนี่ครับผมมันอยู่ด้านประมาณเนี่ยผมด้านล่างใกล้ๆพอร์ต Type C ซึ่งพีทำการใส่ซิมทดลองแล้ว ซึ่งสามารถจับสัญญาณได้อย่าง work มากครับบอกเลยว่าคุ้มจริงครับผมตัวนี้ผมหน้าจอให้มา สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แล้วก็ support ในการดู Netflix เป็น แอล หนึ่ง ด้วย ถือว่าพี่แกให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้ confirm นะครับผมหลังจากพีทำการใช้งานมาหน้าจอในการ touch ในการกดบอกเลยว่า work มากครับผมตัวนี้ Refresh นะผมในการ touch ของหน้าจอให้มาคือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ส่วนตัวกับราคางบ rate สองพัน ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงาน กล้องหน้าจะอยู่บริเวณแนวนอนนะครับของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้เนาะถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีทำการใช้งานคือ work จริงครับครับผมอันนี้คือตัว ยู ไอ ผมในการกดแป้นพิมพ์แล้วก็ support กับภาษา Thai นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมนี่ครับแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถทำการใช้หน้าจอแยกได้ด้วย ซึ่งหาได้ยากมากกับแท็บเล็ตงบราคา rate สองพัน แต่สามารถใช้หน้าจอแยกมา ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง คุณภาพผมสมกับเกินคำว่าคุ้มจริง อันนี้พี่ให้เลยว่า The best มากในปี ส ศูนย์สองห้า ตัวนี้นะครับผม แล้วก็สามารถ support ในการส่งข้อความมือถือโทรเข้าโทรออก แล้วก็รับรองข้อความด้วย ถือว่าจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งพีผมทำการใช้งานมาจริงครับผมกับ ซี พี ยู ตัวนี้เนาะสับพีเนาะตัว Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ซึ่งพีสัมผัส ซี พี ยู ตัวนี้มารู้สึกว่าการเล่นเกมครับผมในการปรับนะผมตัวนี้ อาร์ โอ วี กลางๆ และปรับต่ำๆถือว่าเพียงพอมากครับ ตัว Genshin Impact ปรับต่ำๆก็เพียงพอผมตัวนี้ พับ จี Mobile ปรับสักประมาณต่ำๆก็เพียงพอ แล้วก็แอปทั่วไปในการใช้งานก็ถือว่า support ตัวนี้ พี่ผมใช้งานคือรุ่นแรม สี่ กิกนะผม แล้วก็บวกเพิ่มอีก สี่ กิก กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ถือว่า support ในการใช้งานเพียงพอนะครับผมตัวนี้นี่ครับ แรมผมแรมจริงก็คือ แปด จิก เราเอาแรมพัดบวกเพิ่มอีก สี่ จิกได้ รวมเป็น แปด จิก กับตัว Android สิบสี่ ครับ แล้วก็ support เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า ตัวนี้สามารถ support ได้ Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชันห้า ผมตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายมากครับผม แล้วก็สามารถขนแอปพลิเคชันได้ด้วย ซึ่งยากมากสำหรับแท็บเล็ตราคา rate สองพัน ที่สามารถใช้ Android สิบสี่ เวอร์ชันเต็ม แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอสามารถขนแอปได้ ถือว่าพี่แกให้มาจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้ พี่ชอบสีสันของหน้าจอมาก รู้สึกว่า feeling ของสีสันหรือว่า contrast ของหน้าจอออกมาได้อย่างสวยสดงดงามผมมาดูว่า เฮ้ย เรื่องลำโพง สอง ตัว ลำโพงจะเสียงเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ พี่ผมจะขอทำการเปิดเสียงลำโพงให้ดูเลยว่าลำโพง สอง ตัวเนี่ยคุณภาพจะประมาณไหนนะครับ นี่
Go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
สำหรับพีนะลำโพงถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาเหมาะสมมากครับ เกินคุ้มกับราคาครับกับแบบ rate ราคา สองพัน ลำโพงถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยหน้าจอในการ support จะดูเป็นอย่างไรบ้าง สามารถเปิดสูงสุดได้คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ผมมาดูว่าสีสันของหน้าจอในการ support ซึ่งตัวนี้จับสัญญาณ Wi-Fi สับพีนะถือว่าโอเคมากครับนะครับผมสีสันก็จะประมาณนี้ หากพี่เปิดไฟในการทำงานตัวนี้คือ สาม ดวงเลยนะ หน้าจอยังสู้แสงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ บอกเลยว่าสุดมากหลังจากพี่ทำการใช้งานมาหน้าจอคือโอเคมากครับ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปด กรัม สับพีในการจับดูหนังฟังเพลงก็ถือว่าเพียงพอนะผมในการใช้งาน พี่รู้สึกว่า body เนี่ยผิวสัมผัสคือมันเป็นเกรดที่ให้มาคือเกินค่าตัวมากในการออกแบบของตัวเครื่องครับ นี่ เอาตรงนะ เป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานมาก พร้อมด้วยความบางให้มา เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งความบางเป็นความบางที่พอเหมาะพอควรจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work จริงๆครับ ซึ่งพีทำการสัมผัสมาบอกตรงเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ง่าย แล้วแบตครับ แบตก็ถือว่าอึดจริง แล้วกล้องผม กล้องหลังจากพีสัมผัสเรื่องกล้องมาเนาะ คือเป็นข้อดีที่อยาก present มาก คือกล้อง เราอาจจะคิดว่ากล้องไม่ดีใช่ไหม แต่กล้องหลังของผมคุณภาพของตัวกล้องตัวนี้ ที่พีไปถ่ายรูปมากล้องหลังถือว่าใส่ใจในการออกแบบมาก กล้องหน้าก็ถือว่าเพียงพอในการวิดีโอคอลนะครับ แต่กล้องหลังผมคุณภาพสับพีก็ถือว่าให้มา แปด ล้าน แล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะครับผมตัวนี้ถือว่าพี่แกจะให้มาเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆผมตัวนี้นี่ครับ เราเปิดไฟแฟลชได้นะผมนี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ไฟแฟลชมันจะ auto ให้เรานะผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่พีผมทำการสัมผัสมาตัวนี้ work จริงครับนี่ครับ กล้องหน้ากล้องหลังหรือว่ากล้องธรรมดานี่ครับ กล้องหลังพีก็ทำการถ่ายรูปมาก็ถือว่าเพียงพอในการสัมผัสตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเอาตรงนะ เป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานกับฟังก์ชันต่างๆ คือคุ้มจริงครับ คืออยากสรุปข้อดีที่พีใช้งานมาเลยคือ มันสามารถแบ่งหน้าจอ สามารถโคลนแอปได้ สามารถโทรเข้าโทรออก แล้วก็สามารถรองรับข้อความได้ แล้วแบตครับผมตัวนี้พีไม่ได้ชาร์จแบตมาเกือบ สาม วันแล้ว รู้สึกว่าการ standby ของแบตถือว่าเพียงพอมากครับ และคุณภาพของแบตก็ถือว่ามีความถึกความทนจริงๆครับผมตัวนี้พอร์ต Type C ในการชาร์จก็ถือว่าชาร์จพอเหมาะพอควร และ ซี พี ยู ครับผม Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้เป็นของ Chuwi ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นของแท้นะครับผมตัวนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ